สวัสดีครับ ลุงหนูธนาสุทธิ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าความแตกต่างระหว่างนักพากย์โฆษณาซึ่งเป็นอาชีพของลุงหนู กับนักพากย์ที่เป็นพากย์ซีรีส์พากย์ภาพยนตร์ละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แตกต่างกันยังไง มาดูคลิปนี้ครับจากที่ลุงหนูเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อหลายปีก่อน ลองดูกันนะครับ
ครับ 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 ครับพี่หนูครับอาชีพของพี่หนูเนี่ยเรียกอย่างเป็นทางการนี่คืออาชีพอะไรครับอย่างที่ผมเข้าใจเนี่ยผมก็เข้าใจว่าอ๋อน่าจะเป็นอาชีพนักพากย์
ครับพี่บัก ครับ
ซึ่งซึ่งมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่
คือถ้าเป็นเป็นโดยโดยกว้างเนี่ยคนส่วนใหญ่จะจะเรียกกันว่านักพากย์
ครับ ครับ
นักพากย์ก็คือคนที่ใช้เสียงเอ่อในการในการแสดงแต่ว่าถ้าในวงการโฆษณาหรือในวงการ
ครับ
production ที่ที่เป็นคนวงในเนี่ยจะเรียกอาชีพของผมว่าโฆษก
อืม
โฆษกเอ่อ
เป็นโฆษกซึ่งต่างจากนักพากย์
ไม่ใช่โคเอ่ออาจจะคล้ายๆกับโฆษกที่ของรัฐบาลโฆษกอะไรแต่ไม่ใช่อันนี้คือเป็นเป็นโฆษกในการมาลงเสียงโฆษณาหรือเสียงเอ่องานต่างๆครับค่ะ
อืม อืม ครับ แล้วคนนี้เนี่ยเป้าหมายของโฆษกกับนักพากย์เนี่ยต่างกันยังไงครับพี่
ครับจริงๆใกล้เคียงกันมากครับพี่ภาคคือแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนักพากย์ก็คือจะพากย์เสียงที่เราจะดูเอ่อพากย์เสียงหนัง
พากย์เสียงการ์ตูน
การ์ตูนซีรีส์ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ครับหรือว่าพากย์ที่ที่ต้องต้องตามปากขยับ
อืม แบบนัก อืม อืม
นั่นคือนั่นคือจริงๆนั่นคือนักพากย์ครับ
ครับเหมือนน้าต่อยเซมเบ้อย่างนี้ใช่ไหมฮะอย่างนั้นคือนักพากย์
ใช่ครับใช่ครับหรือว่าคุณอาทีมพันธมิตรอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือทีมนักพากย์ครับ
อ๋อ อืมครับเป็นอาชีพที่รองรับเกี่ยวกับงานโฆษณา
เป็นหลัก
ใช่ไหมเป็นหลักใช่ไหมครับ
เป็นหลักใหญ่ๆครับ
อย่างเช่นเหมือนถ้าเกิดว่าผมคิดแบบบ้านๆเลยเงาะจ้าเงาะอะไรอารมณ์ประมาณนี้เปล่าพี่
อันนั้นรถแห่ก็มีถือว่าเป็นในส่วนที่ใช้เสียงก็ถือว่าโฆษกได้
รถกระบะ ครับ ครับสมัยก่อนที่ตอนเด็กๆเนี่ยอย่างเช่น
ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับความแตกต่างระหว่างสองอาชีพ นักพากย์โฆษณาหรือโฆษกอ่านสปอตโฆษณาอาชีพลุงหนู กับอาชีพนักพากย์ซีรีส์พากย์ภาพยนตร์นะครับยังไงดูคลิปเต็มอันนี้ได้ลุงหนูจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ